สวัสดีดาซุบฮะพูดอะไรวะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม LINE RANGERS นะครับ วันนี้ก็จะมาคาดเดา <sighs> ไม่ใช่คาดเดาดิ จะเอางี้ดีกว่านะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองจินตนาการอนิเมะสักเรื่องหนึ่งที่อยากให้ มันมา collab นะครับผมก็ลองจินตนาการดูนะครับ แล้วก็ มาดูคุณสมบัติไม่ใช่อะไรคือคุณสมบัติ เรามาดูความเป็นไปได้ที่ผมจะบอกต่อไปนี้ดีกว่านะครับ ว่าเรื่องที่ท่านผู้ชมเนี่ยคิดเอาไว้ในตอนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะมา collab กับ เกม LINE RANGERS หรือเปล่านะครับ ในเดือนหน้านี้ที่จะถึงนะครับผมซึ่ง มันจะมา สิ้นเดือนนี้นะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันเป็นโคลาโบเดือนหน้านะ แต่มันมาไวนะครับผมมันเป็นอย่างนี้ทุกเดือนแหละ อย่างแรกนะครับผมโคลาโบท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องเป็นโคลาโบที่ไม่ดัง มากจนเกินไป ถ้าท่านผู้ชมดู pattern ในการ collab ของเกม LINE RANGERS เนี่ยจะรู้ว่า มันจะเป็นเดือนเว้นเดือนไว้อย่างเช่นเดือนที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เรื่องดันมาชินะครับผมเป็นอนิเมะที่รู้จักกันแค่ในกลุ่มนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ collab กับดันมาชิก็เป็นสลามครับซึ่งเป็นอนิเมะที่ ดังมากครับผมนะซึ่งก่อนหน้าสลามเนี่ยก็เป็นเรื่องอะไรไม่รู้ครับผมซึ่งก่อนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรไม่รู้เนี่ยก็เป็น7บาปฮะก็เห็นได้เลยว่า ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นโคโลโบดังไม่ดังดังไม่ดังแล้วก็ ดังต่อไปก็ต้องไม่ดังฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโคโลโบหน้าเนี่ยจะต้องเป็นอนิเมะที่ไม่ดังมากนะ อารมณ์เนี่ยอะให้พูดกันตรงๆได้ปะ ก็ดังพอๆกับไอ้เรื่องอะไรวะ เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอะ มันอันนั้นก็ดังนะแต่ว่าถ้ามา collab เนี่ยอันนี้ก็ไม่แปลกนะครับผมเรื่องมันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะแต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปังอะนะครับมันก็ถ้ามาก็ไม่แปลกอะแต่ถ้าไม่มาก็ไม่ได้ผมไม่ได้คาดเดาว่ามันจะมานะพูดเฉยๆแล้วก็เห็นเขาบอกว่าเรื่องที่จะมา collab หรือว่าไม่ใช่เรื่องอาจจะเป็นที่ไม่ใช่อนิเมะก็ได้นะ อาจจะเป็น อะไรที่แหวกแนวกว่านั้นนะครับผมเช่นแบบ K-pop เงี้ยแบบอาจจะเป็นแบบเอา BTS มาเต้นในเกม LINE RANGERS นะครับผมแล้วก็แบบสาด skill ใส่ นะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็น Blackpink ก็ได้นะแหวกแนวนะครับผมถ้าแหวกแนวก็ต้องประมาณนี้แหละนะ ก็ลองคิดดูนะครับผมว่าที่อยู่ในสมองของท่านเนี่ยอนิเมะหรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่อนิเมะเนี่ยแล้วอยู่ในสมองของท่านแล้วอยากให้มันมา collab กับ LINE RANGERS เนี่ยมันแหวกแนวพอไหมนะครับผมเพราะว่าเห็นเขาพูดกันอันนี้ไม่เกี่ยวหรอกนะครับอันนี้แถมมาที่จริงแล้วถ้าตามที่ผมคิดเนี่ยถ้าเดือนหน้าไม่ใช่เรื่องที่มันแหวกแนวเนี่ยก็คงเป็นโคโลโบที่ไม่ดังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงก็ มีแค่นี้แหละนะไปนอนซะไอสัตว์ง่วงแล้ว เอาบอกใครว่าบอกตัวเองเหรอ